เมื่อ 9 ปีที่แล้วนะฉันมีนะอายุ1ใน2ของอายุพี่สาว ปัจจุบันฉันมีอายุเป็น1ใน3ของแม่ พ่อมีอายุมากกว่าแม่3ปี ปัจจุบันพี่สาวอายุ35ปีแล้ว พ่อมีอายุต่างจากฉันกี่ปี นะข้อนี้ทำยังไง
thegurufirst ครูเฟิร์สเองครับ
ข้อนี้เขาบอกว่าปัจจุบันพี่สาวอายุ35ใช่ไหม เราก็เอามีปัจจุบันกับ9ปีใช่ไหม นะเราก็เขียนเลยปัจจุบันนะปัจจุบันนะ ปัจจุบันพี่สาวอายุ39อายุนะ3ไม่39 35ปี วิธีการทำอย่างนี้ลูกนะเวลาเราทำอ่านโจทย์แล้วงงครูก็งงนะพูดตรงๆเวลาครูอ่านโจทย์ครูก็งงไงเห็นอย่างเงี้ยนะเยอะๆครูก็งงละ ให้เราเริ่มจากไอ้สิ่งที่เรารู้นะสิ่งที่เรารู้เนี่ยเรารู้ว่าปัจจุบันเนี่ยพี่สาวอายุ35ปีโอเคไหมแล้วค่อยๆย้อนกลับมาจากปัจจุบันเนี่ยมีคำว่า9ปีคิดไปก่อนถามว่าทำไมต้องคิดก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยนะเราก็คิดไปก่อนเขามีอะไรให้คิดเราก็คิดไปก่อนเอามาจากพี่สาวก่อนพี่สาวอายุ35ปีเพราะฉะนั้น เมื่อ9ปีที่แล้วนะเมื่อ9ปีที่แล้วพี่สาวอายุเท่าไหร่ เมื่อ9ปีที่แล้วนะ อายุนะก็ต้องเป็น35ลบ9ก็9ปีแล้วพี่สาวอายุเท่าไหร่ลูก26ปี โอเคไหม คราวนี้เราก็อ่านโจทย์ต่อฉันมีอายุเป็น1ใน2ของพี่สาวก็แสดงว่า9ปีที่แล้วนะ9ปีที่แล้วนะ ฉันมีอายุเท่าไหร่ฉันมีอายุแค่1ใน2ของพี่สาวคือ26ฉันมีอายุตัดกันทิ้งเหลือ13ปี วิธีการทำเนี่ยก็คือว่าอ่านไปเขียนไปเรื่อยๆเสร็จแล้วก็บอกว่าปัจจุบันนะปัจจุบันฉันมีอายุเป็น1ใน3ของแม่โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ว่านะปัจจุบันฉันอายุเท่าไหร่ ปัจจุบันนะฉันอายุเนี่ยค่อยๆอ่านไปเขียนไปฉันอายุเท่าไหร่ลูก13นะปัจจุบันเพราะว่า เมื่อ9ปีที่แล้วคราวนี้ไอ้9ปีที่แล้วเนี่ยฉันอายุเท่านี้พอผ่านไปปัจจุบันก็บวกไปอีก9ก็จะเท่ากับ21ปี ปัจจุบันฉันอายุ20ไม่21เท่าไหร่22ปีนะบวกกันได้22ปีนะได้22ปีเสร็จแล้วโจทย์ก็ตอบว่าไงต่อ ฉันมีอายุเป็น1ใน3ของแม่เพราะฉะนั้นแม่อายุเท่าไหร่นะฉันมีอายุเป็นปัจจุบันฉันมีเป็น1ใน3ของแม่ก็คือ22ของฉันเนี่ยจะเท่ากับ1ใน3ของแม่ของก็คือ ของแม่อย่าเปรียบเดี๋ยวค่อยเขียนเป็นของมีคูณสังเกตไหมครูไม่เล่นเป็นตัวแปรเลยครูใช้คำว่าของแม่เพราะฉะนั้นนะของก็คือคูณก็คือ1ส่วน3คูณกับแม่ เท่ากับ22 นะไม่จำเป็นต้องบอกไปคือบางครั้งอะถ้าเราเขียนส่งครูที่โรงเรียนเราก็จะบอกว่าแม่อายุ a x ปีใช่ไหมแต่ถ้าเราทำโจทย์จริงๆเดี๋ยวทำไปทำมาเดี๋ยวก็ไปนั่งหาอีกว่า x คืออะไร ครูก็ใช้เขียนคำว่าแม่เป็นตัวแปรเลยโอเคไหมแม่เป็นตัวแปรเลยเพราะฉะนั้นแม่อายุเท่าไหร่เลยแม่ก็เท่ากับ22คูณ3เพราะนั้นปัจจุบันแม่อายุ66ปีนะพอเราได้อายุแม่ปั๊บเราก็โจทย์ก็บอกอะไรติดพ่ออายุมากกว่าแม่3ปีนะพ่ออายุมากกว่าแม่กี่3ปีเพราะนั้นพ่ออายุเท่าไหร่ พ่อ อายุมากกว่าแม่3ปีใช่ไหมก็เอา66ซึ่งเป็นอายุแม่บวกกับ3ปีจะเท่ากับอายุพ่อคือ69ปี โอเคไหมเท่ากับ65ปี พอเราได้อายุ69ปีคืออายุของพ่อแล้วพ่อมีอายุต่างกับฉันปัจจุบันเนี่ยพ่อกับฉันมีอายุต่างกันกี่ปี เพราะฉะนั้นนะพ่ออายุต่างฉันพ่ออายุ ต่างกับฉันกี่ปีไม่อดีตหรือปัจจุบันจริงมันห่างเข้ากันตลอดถูกต้องไหมต่างกับฉันนะกี่ปีก็คือพ่ออายุ69และปัจจุบันนะถ้าเราคิดปัจจุบันต้องอายุปัจจุบันมาฉันอายุ22ก็ลบกับ22โอเคไหมลบกับ22ข้อนี้พ่ออายุต่างกับฉัน47ปีนะ47ปี นะ17ปีอ่ะข้อนี้ตอบข้อที่3โอเคไหมเข้าใจไหมครับนะข้อนี้ตอบข้อที่3
thegurufirst ครูเฟิร์สเองครับ